เสียงล็อกกลอนถอนใจครั้งที่ร้อย น้ำตาย้อยอาบบนแก้มแซมให้เห็น คนกอดกายไสหน้าฝังอย่างเลือดเย็น ไม่คิดเห็นความครั้งเก่าเคล้าน้ำตา อาภรณ์หลุดชุดร่วงกองมองหดหู่ นอนคุดคู้ถูกถูไถ ตามใจหวัง ปากโลมเลียเมียจ๋าก้องเสียงดัง สร้างความหวังครั้งใหม่ ใครลืมตัว ผัวที่รักเคยพัก รักสุดจิต ยอมแม้ผิดกาเม เร่คำหวาน ปล่อยล่องลอยคล้อยตาม ยามต้องการ ใจสถานหวานหวิว ละลิ้วลม ห่มแนบเนื้อเจือไออุ่น ดุลปากนิด หน้าแนบชิดเนินพลาง อย่างลุ่มหลง กายกอดกายบ่ายบิด อย่างบรรจง วกมาลงตรงเนินหนุน ให้อุ่นใจ ปลายเรียวนิ้วพลิ้วไหว ใส่ไม่ยั้ง อีกมือรั้งเอวกิ่ว หิวกระหาย ใจที่แตกเคยแยก กลับผ่อนคลาย เพียงกลิ่นอายกายสวาท นาฏอนง เสียงครวญครางพลางส่ง ลงปุยเมฆ เหมือนดังเสกความสุข ทุกจางหาย เร่งขยับจับเบียด เสียดในกาย เอวร่อนสายพ่ายรัก พักพิรุณ พี่ฟ้าจ๋า หยีคิดถึงพี่ฟ้าเหลือเกิน ยอดรักยอดดวงใจของหยี ใครเล่าจะคาดคิดว่าสิ่งที่เป็นอดีตจะย้อนกลับมาเป็นปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นอนาคตที่ดีหรือไม่ดีต่อไปก็ได้ ความปวดร้าวที่มันสร้างบาดแผลภายในใจ เหตุไฉนกลับถูกเยียวยาอย่างง่ายดาย เพียงแค่ได้ย้อนอดีต กับสัมผัสที่เธอปรารถนามาแสนนาน เวลา6 ปีที่ผ่านมา อิงดาว หญิงสาวผู้เพรียบพร้อม ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงอิงแอบ เพียงเพื่อสนองความต้องการ โดยการใช้เงินหวานผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แม้ผู้หญิงบางราย ยินดีมอบทั้งกายและใจให้เธอ โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่กลับไม่ได้เป็นคนโปรดอย่างที่ใจคิด ไม่มีใครเลยที่สามารถจะเอาชนะใจ ไต่ตำแหน่งขึ้นมาเป็นคนพิเศษได้ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจกับเวลาที่จำกัด บีบรัดให้เธอต้องผละออกจากกัน ปลายฟ้าคว้าเสื้อผ้าที่กองอยู่ เดินหายเข้าไปในห้องน้ำทันที มีเพียงสายตาของคนที่นั่งอยู่บนโซฟา มองมาอย่างเสียดาย อิงดาวรีบเข้ามากอดปลายฟ้า เมื่อเธอทำท่ากำลังจะเดินออกจากห้อง โดยไม่พูดอะไร ไม่แม้แต่จะเหลียวมอง คนที่จ้องตาเขม็งด้วยซ้ำ ใจดำจัง ไม่คิดจะพูดหรือถามอะไรกันเลยเหรอคะ อ้อมกอดที่เป็นฝ่ายกอดเพียงฝ่ายเดียว ถูกปลายฟ้าดันตัวออกเล็กน้อย เธอไม่ได้แสดงทีท่ารังเกียจ แต่แสดงให้รู้ว่าไม่สมควรทำแบบนี้ แต่อีกฝ่ายก็ยังคงขัดขืนและดื้อดึง แสดงนิสัยเอาแต่ใจเหมือนครั้งเก่าก่อน ปล่อยพี่ค่ะ พี่ต้องไปแล้ว เดี๋ยวเด็กๆจะเป็นห่วง ไม่เจอกันตั้งนาน พี่ฟ้าสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ แบบเนี้ยสามีคงห่วงน่าดู อิงดาวค่อนแคะ รอดูการแสดงอารมณ์ตอบกลับของคนพี่ ยาหยี พี่ก็ยอมทำตามที่ยาหยีต้องการแล้วนะ เข้าใจพี่ด้วย ปล่อยพี่เถอะ พี่ฟ้าก็แคร์แต่ความรู้สึกคนอื่น แบ่งใจมาแคร์ความรู้สึกหยีบ้างก็ดีนะคะ ถ้าจะกรุณาน่ะ โดนทุกดอกที่เหน็บ เจ็บทุกดอกที่พูด ยาหยี ทำแบบนี้พี่ว่าเราสองคนก็แย่มากพออยู่แล้วนะ อย่าให้พี่ต้องรู้สึกแย่กว่านี้เลย อิงดาวคลายวงแขนแทนด้วยสายตาหม่นเศร้า ก่อนจะก้าวถอยหลังเล็กน้อย เพื่อให้คนพี่ เห็นว่าเธอแสดงระยะห่างตามที่ปลายฟ้าต้องการ พี่ฟ้าไปทำหน้าที่พี่ฟ้าเถอะ เดี๋ยวหยีตามลงไป ปลายฟ้าเดินออกจากห้องทันทีเมื่อมีโอกาส แต่อิงดาวกลับสาวเท้าตาม ชะโงกหน้าออกมาเอ่ยวาจาเบาๆ เอาพอได้ยินกันสองคน คืนนี้หยีไปส่งนะคะ ปลายฟ้าชะงักฟังเพียงครู่ ก็เดินหายลับเข้าลิฟต์ไป ความสับสนกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมึนงง มันทำให้ปลายฟ้าทำอะไรไม่ถูก เออเออเบลอเบลอ ปลงปลงยืนงงอยู่ในดงลิฟต์ จ้องตัวเลขบอกระดับชั้นด้วยแววตาเหม่อลอย คอยให้มีสติอีกครั้ง มีทั้งความสุขและความทุกข์เข้ามาปะปนจนแยกแยะแงะไม่ออก เมื่อก่อนทุกข์เพราะไม่อยากให้อิงดาวต้องมาจมอยู่กับคนไม่เหมาะสมเช่นเธอ แต่ตอนนี้เริ่มเพ้อ ทุกข์เพราะทำผิดต่อชลิตา แฟนที่แสนดีของอิงดาว ซึ่งเขาไม่สมควรถูกทรยศ ความหดหู่ อดสูสุมในใจ หัวสมองความคิดตีกันให้วุ่น เวลาหมุนผ่านไป นานแค่ไหนไม่รู้ จู่ๆลิฟต์ก็เปิดออก เธอต้องตกใจ เมื่อเห็นใบหน้ายิ้มกว้าง ดวงตาสดใส เหมือนไร้ซึ่งความโศก ที่ส่งให้เธอด้วยความดีใจ พี่ฟ้ารอหยีเหรอคะ น้ำเสียงสดใส แววตา เปล่งประกายความสุข แผ่อานิสงส์มายังปลายฟ้า ที่ยังทำหน้าตาเหลอหลา ในที่สุดก็เผลอยิ้มตอบ ใช่ยิ้มเพื่อมารยาท แต่เป็นยิ้มที่ออกมาจากใจ เพราะสายใยที่ตัดไม่ขาด ขอหอมทีนึงนะ อิงดาว เอียงหน้าแนบชิด จมูกแตะติดแก้ม โดยไม่ฟังคำอนุญาต ก่อนจะกดลิฟต์ไปยังชั้นที่จัดงาน ปล่อยให้ปลายฟ้าหน้าแดง คนน้อง หันมาจ้องตา ก่อนเดินออกลิฟต์ไปโดยไม่เหลียวกลับมามอง เธอแสดงตัวให้เห็นโดยชัดเจนแล้วว่า ทุกอย่างมันจะเป็นความลับ เพราะทีท่าที่เมินเฉยต่อกันในที่สาธารณะ ไปไหนมาคะเสี่ย เสียงใสคล้ายเหน็บดังมาจากทางด้านหลัง ขณะที่อิงดาวกำลังตักสลัดผลไม้ใส่จาน อะไรไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย คิดถึงหยีเหรอ ถึงได้ตามหาน่ะ คำหยอกกลับด้วยใบหน้ายิ้มเยาะๆรุ่นนี้นะไม่ต้องตาม แม่บ้านรายงานเรียบร้อย หืม อะไรนะ ป้าจวงนะมากระซิบบอกพี่แล้ว กระซิบเรื่องอะไรคะ สงสัยต้องพักงานป้าจวงสัก3 เดือนแล้วมั้ง อย่าทำแบบนั้นนะหยี ป้าเขาแค่ทำตามคำสั่งที่พี่สั่งก็แค่นั้น สั่งเรื่องอะไรคะ พี่แค่สั่งว่าถ้ามีอะไรผิดสังเกตในงานให้รายงานทันที แหม ป้าจวงนี้ก็นะ ว่าแต่พาสาวไหนขึ้นห้องล่ะ เดี๋ยวนี้นะกินไม่เลือกสถานที่เลยนะเรา ก็แค่พวกสาวใจแตกค่ะพี่ลิต้า อย่าใส่ใจเลย กินที่ไหนก็เหมือนกัน หยีคงไม่ลงทุน เปิดห้องให้เสียเวลาแม่บ้านต้องเข้าไปทำความสะอาดหลังการใช้งานหรอก ว่าแต่พี่ลิต้าห่วงหยีไหมล่ะ ถ้าบอกว่าห่วงจะปรับปรุงตัวเองไหม โห ยอดรักยอดดวงใจของเสี่ย เสี่ยรักหนูนะ เสี่ยไม่ทิ้งหนูหรอก วาจาหยอกเล่น เห็นเป็นเรื่องขำขันของสองสาว ราวกับเรื่องตลกที่ต่างยิ้มแย้ม แต่ทำเอาคนที่บังเอิญได้ฟัง ดังก้องอยู่ในหู ซึ่งเธอยืนเช็คอาหารอยู่ใกล้ๆ มีเพียงไม้ประดับบัง จึงทำให้มองไม่เห็นกันและกัน ใจเจ็บจุกจนหน้าชา แต่ทว่าทำอะไรไม่ได้ ก้มหน้ายอมรับ กลับมาอยู่กับตัวเอง เธอทำได้แค่ผ่อนลมหายใจให้สม่ำเสมอ ปรับอารมณ์ของความน้อยใจให้กลับมาอยู่ในสภาวะตามเดิม สิทธิ์พึงไม่มีสิทธิ์ คิดพึงไม่มีหวง กับสัมพันธ์ที่อันลวง ให้เป็นบ่วงแค่แรมเดือน เตือนใจให้หยุดเจ็บ เก็บไว้ก็ไร้ความหมาย รอเวลาให้ผ่านไป สิ่งชดใช้ได้จากจร ใบหน้าสวยหันไปยิ้มให้ชายหนุ่มที่ยกแก้วบรั่นดีทักทาย พลางก้มหัวให้เธอเล็กน้อยอย่างสุภาพ รอยยิ้มรับตอบกลับ สื่อความหมาย ชายย่างกลายไม่ปล่อย คอยความหวัง จับแก้ววางพลางส่งยิ้มอ่อนบางๆ เดินก้าวย่างยังจุด ผุดกลางใจ สวัสดีครับคุณคนสวย เขาเอ่ยวาจาเหมือนเฉกเช่นผู้ชายเจ้าชู้ทั่วไป ซึ่งมันไม่เคยทำให้ปลายฟ้า ชายตาหรือหวั่นไหว สวัสดีค่ะ ครับ ผมนนท์กิจจากุลครับ พ่อผมเป็นผู้ถือหุ้นในโรงแรมนี้ ชายหนุ่มแสดงฐานะ เพียงเพื่อให้หญิงสาวได้สนใจ และให้ความสำคัญกับเขาบ้าง ค่ะ แต่สิ่งที่ตอบกลับ เขาแทบจะรับไม่ได้ แค่รอยยิ้มบางๆ พลางหันไปสนใจสิ่งอื่น โดยหยิบยื่นความไม่ใส่ใจแม้แต่น้อย ชายนนท์กับความผิดหวังพังลงต่อหน้า กับการคิดจะสานต่อ ไม่เคยมีใครแสดงทีท่าไม่ให้ความสนใจในตัวเขา เหมือนผู้หญิงหน้าตาดีคนนี้มาก่อน หล่อนเป็นใคร นนท์เพ่งมองหญิงสาวที่จัดอาหารชุดใหม่ ที่นำมาเพิ่มเสริม เรียงรายให้เข้าที่ มีทั้งของคาวของหวานแลดูน่าทาน ในมือชายหนุ่มมีแก้วบรั่นดีที่ยกมาจิบอยู่เรื่อยๆ พลางสายตามองปลายฟ้าตลอด จนคนถูกจ้อง รู้สึกอึดอัดกับการเพ่งมอง แม้อยากหลีกเลี่ยงออกจากตรงนี้แค่ไหน แต่ด้วยหน้าที่ที่ยังไม่เสร็จสิ้น คุณปลายคะ ท่าทางคุณดูเพลียๆ สีหน้าไม่โอเคเลยนะคะ กลับไปพักเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูสองคนจัดการทางนี้เอง ไม่เป็นไร อีก2 ชั่วโมงงานก็เลิกแล้วนี่ เราสองคนหิวไหมล่ะ หาอะไรทานก่อนก็ได้นะ ทางนี้นะพี่ดูแลเอง หนูสองคนทานกันมาแล้วค่ะ มีแต่คุณปลายนั่นแหละที่ยังไม่ได้ทาน ใช่สินะ พี่ลืมไปเลย ถึงแม้ปลายฟ้าจะไม่ได้อยู่ในสายตาของอิงดาวตลอด แต่อิงดาวก็ใช่จะไม่สนใจ เธอยังมองหาสายตาแลเป็นระยะ ด้วยความห่วงใยลึกๆ จนชลิตาแอบอมยิ้ม คิดถึงเขาก็เดินไปคุยกับเขาสิ เสี่ยจะมาแอบมองแบบนี้ไม่ได้นะ เสียชื่อเสียแย่ ไม่ค่ะ หยีแค่จะดูท่าทางดูทีท่าเขาจะมาไม้ไหน มาไม้ไหนหมายถึงอะไร คุณปลายเขาพูดอะไรกับหยีเหรอ หรือว่าหยีไปพูดอะไรกับเขา โอ้ย หยีจะไปว่าอะไรเขาได้ล่ะ เขาไม่ใช่เมียหยีนี่ แน่ใจนะที่พูดน่ะ อะไรพี่ลิต้า อย่ามากวนประสาทหยีนะ พี่น่ะเห็นคุณนนท์จ้องคุณปลายตาไม่กระพริบเลย ก็สมจ้อง โชว์แผ่นหลังซะขนาดนั้น ผู้ชายที่ไหนจะอดใจได้ แหมหยี ก็ว่าไปนั่น ไม่เห็นจะโป๊ น่ารักดีออก ไอ้คนที่คิดลึกน่ะ ไอ้พวกจังไร ชลิตาหันมาเน้นประโยคเด็ดกับอิงดาวอย่างตั้งใจ แล้วทำไมต้องหันมาพูดใส่หยีด้วยล่ะ หยีไม่ได้เป็นคนแบบนั้นสักหน่อย เอ้า ไม่เป็นแล้วจะรับทำไม กินปูนร้อนท้องนะเราเนี่ย สองสาวหันไปพร้อมกัน เมื่อหญิงวัยกลางคน เดินปรี่เข้ามาทำหน้าตาตื่นๆ มีอะไรคะป้า ป้าเห็นคุณนนท์อุ้มผู้หญิง คนที่คุณลูกหยีพาขึ้นห้องทำงาน อุ้มไปชั้นจอดรถค่ะ อะไรนะ นานหรือยัง เมื่อกี้นี่เองค่ะ ยังคงไม่ถึงหรอก เพราะลิฟต์มันเสีย ช่างกำลังซ่อมอยู่ อิงดาวรีบวิ่งลงบันไดไปยังลานจอดรถ ซึ่งอยู่ถัดลงไปอีก3ชั้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง จนรปภ.ต้องวิ่งตาม มีอะไรครับคุณหยี สีหน้าตื่นของอิงดาว แสดงอาการเป็นห่วงคนพี่ เธอจะทำยังไง หากนายนนท์พาอิงดาวไปปู้ยี่ปู้ยำ เมื่อถึงลานจอด อิงดาวกวาดสายตามองทั่ว มีแต่รถจอดอยู่เต็ม แต่มองไม่เห็นใครเลย ใจแทบขาด เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น อิงดาวคว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมาโทรออกทันที เมื่อสายถูกรับ เธอตะคอกเสียงใส่อย่างลืมตัว ไอ้นนท์มึงอยู่ไหน ชลิตาที่วิ่งตามมา คว้าสมาร์ทโฟนออกจากอิงดาว เมื่อรู้ว่าอิงดาวเริ่มขาดสติ พูดจาก้าวร้าว เอามานี่ เดี๋ยวพี่พูดเอง ฮัลโหลค่ะ ไม่มีอะไรค่ะคุณนนท์ สงสัยสายมันจะพันกัน สัญญาณก็ไม่ค่อยจะดี เธอรีบแก้ตัว เมื่ออีกฝั่งสายถามกลับว่าเสียงใครที่พูดในประโยคแรก ซึ่งนนท์ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอิงดาว เพราะหญิงสาวทั้งสุภาพและอ่อนโยน คือตอนนี้คุณนนท์อยู่ไหนคะ ใกล้ถึงเวลามอบรางวัลแล้วนะคะ คุณอิงดาวให้คุณนนท์เป็นผู้มอบค่ะ ชลิตาควบคุมสถานการณ์ให้ดูเหมือนปกติที่สุด อ๋อ ผมก็อยู่ในงานนี้แหละครับ แล้วคุณชลิตากับคุณอิงดาวอยู่ไหนกันล่ะ ผมทำไมมองไม่เห็น คำตอบกลับทำเอาชลิตาโล่งอก ป่ะ ขึ้นไปชั้นบนกัน ว่าไงคะพี่ลิตา ไอ้นนท์มันพาพี่ฟ้าไปไหน พี่ฟ้าอะไรของหยี คุณนนท์เขาบอกว่าเขาอยู่ในงาน ป่ะ เอ๋ แล้วคุณปลายเกี่ยวอะไร หรือว่า คนที่หยีพาขึ้นห้องคือคุณปลาย ชลิตาทำตาโต หันมาเอาคำตอบ จากคนที่กระล่อน ยืนเหงื่อไหลเต็มใบหน้า อิงดาวปรับแววตาให้หม่นลง ค่ะ หยีพาพี่ฟ้าขึ้นห้องเอง ตายละ ทำอะไรลงไป แล้วถ้าเกิดสามีเขารู้จะทำยังไงหือ เขาไม่มีสามีค่ะ อะไรนะ ชลิตาเน้นประโยค ช่างเถอะค่ะ จีจะไปถามป้าจวงให้แน่ใจ ชลิตารีบก้าวตามอิงดาวที่สาวเท้าเดินขึ้นบันไดด้วยความเหนื่อยหอบ ป้าจวง ไหนบอกว่าคุณนนท์อุ้มสาวไปไง ก็ป้าเห็นแบบนั้นจริงๆนะคะคุณ อิงดาวหันมองหาชายหนุ่มและกวาดสายตามองหาปลายฟ้า เธอรีบดิ่งตรงไปหา เมื่อเห็นเขากำลังคุยสนุกกับพนักงานสาวอีกหลายคน คุณนนท์คะ หยีมีเรื่องอยากจะถามค่ะ ครับ สำคัญไหมครับ เราไปคุยกันตรงนู้นก็ได้ครับ ไม่เป็นไรค่ะ คือเมื่อกี้ มีคนเห็นว่าคุณอุ้มผู้หญิงลงไปทางบันได อ๋อ คุณปลาย มีอะไรครับ ชายหนุ่มถามอย่างสงสัย คือตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนคะ คุณอิงดาวรู้จักเธอหรอครับ ติดต่อให้ผมหน่อยได้ไหม ผมชอบเธอมากๆ เดี๋ยวค่ะ คุณนนท์ บอกหยีก่อนว่าเธออยู่ไหน อยู่ห้องปฐมพยาบาลครับ ห้องพยาบาลของโรงแรมเหรอคะ ครับ เธอเป็นลม ผมจะพาเธอไปโรงพยาบาล พอดีเธอฟื้นขึ้นมาก่อน ผมก็เลยพาเธอไปที่ห้องพยาบาลครับ ชายหนุ่มยังพูดไม่จบประโยค อิงดาวก็จ้ำอ้าว เพื่อจะไปยังห้องปฐมพยาบาล จะไปไหนหยี เดี๋ยวก็มอบรางวัลแล้ว พี่ลิตาจัดการให้หยีเลยนะคะ หยีขอตัวก่อน เสียงปิดประตูและล็อกลูกบิด เบาจนคนที่หลับเพราะความเพลีย ไม่รู้สึกตัว เธอยังคงหลับตานอนนิ่ง มีผ้าห่มผืนบางๆวางบนอก อิงดาวลากเก้าอี้มานั่งข้างๆเตียงอย่างเบามือ เธอจ้องมองคนที่หลับไหลด้วยความสงสาร เคยรักแค่ไหน มันก็ยังคงรักเท่าเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แม้จะผ่านคืนวันที่ยาวนาน กาลเวลาพามาทั้งความเจ็บปวดและความสุขสม ปลายฟ้าก็ยังคงมีอิทธิพลทางใจกับเธอเสมอและตลอดไป รักจากจิตฝังจิตคิดไฉน รักจากใจถึงใจให้เพ้อหา รักเรียกร้องร่ำร้องต้องชะตา รักชักพานำพาให้มาเจอ รักเข้าแล้วมั่นแล้ว ใจแน่วแน่ รักเที่ยงแท้จริงแท้ แค่เสมอ รักด้วยใจจริงใจ ให้แด่เธอ รักเสมอใจเสมอ ใช่เพ้อคำ มือที่เคยจับหลับคาในอ้อมกอด อิงดาวกุมมือปลายฟ้ามาแนบใบหน้าด้วยความคิดถึง สายตาเพ่งพิศ คิดวนอยู่ภายในใจ เหตุใดคนตรงหน้า ถึงได้ใจร้ายกับเธอเช่นนี้ ทั้งๆที่มีความเมตตาทั้งวาจาและจิตใจ แล้วเหตุไฉน ถึงได้ทิ้งกันได้ลงคอ รักก่อนนั้นหวานชื่นในคืนเหงา โกรธเบาๆแค่หยอก บอกปากว่า ยังรักกันนั้นดี ต่อชีวา แค่เห็นหน้าหายโกรธ พิโรธวาง ยิ้มอภัยให้เถิด จิตเปิดเห็น ความเยือกเย็นจิตใส อย่าไกลห่าง รักมากท้นล้นใจ มิได้จาง เรามาสร้างรักใหม่ อภัยกัน ตื่นแล้วเหรอคะ พี่ฟ้าเป็นยังไงบ้าง ปลายฟ้าเด้งตัวลุกนั่งด้วยความตกใจ เธอทำท่าทางเหมือนจะลงเตียง เมื่อรู้ว่าเวลาล่วงผ่านไปพอสมควร มองหน้าอิงดาว ก่อนจะแกะมือออก พลางขยับหย่อนขาลงทั้งสองข้าง จะใจร้ายกับหยีไปถึงไหน คุยกับหยีสักคำสองคำมันจะทำให้พี่ฟ้าเสียเวลามากหรือไง ยาหยี นี่มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทะเลาะกันนะคะ เธอเหลือบมองนาฬิกาที่ฝาผนัง ใกล้เวลางานเลิกแล้วพี่ต้องไปช่วยเด็กๆ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหยีจะช่วย ไม่ได้ค่ะ คุณลิต้าเห็นเธอจะคิดยังไง แค่นี้พี่ก็ละอายแก่ใจมากพอแล้วนะ พี่ฟ้าก็ยังแคร์คนอื่นเสมอต้นเสมอปลายสินะคะ แคร์คนทั้งโลก ยกเว้นหยี ยาหยี คือพี่ ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวคนเหล่านั้นนะเขาจะเป็นห่วง หยีไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหยีตามลงไปก็แล้วกัน อิงดาวถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อคนพี่ผละตัวออกไปแล้ว เธอเหนื่อยใจกับความเป็นคนขี้เกรงใจ เป็นคนคิดแทนคนอื่น เป็นคนแคร์ความรู้สึกคนไปทั่ว จนลืมแคร์ความรู้สึกตัวเอง การสนองตอบรับความรักในรสสัมผัส ทำให้เธอได้รู้ว่า ปลายฟ้าไม่ได้หมดรักเธอเลยแม้แต่น้อย แล้วเหตุผลอะไร ที่ทำให้เธอต้องหนีไปแต่งงานกับคนอื่น คำถามที่อยากถาม แต่เธอเองไม่กล้าจะเอ่ยปาก เพราะกลัวคำตอบเหลือเกิน